อันนี้ต้นดอกสาละลังกา อันนี้ออกดอกทั้งปี นะลูกมันนะครับ ทางโน้น ดอกกลิ่นหอมมาก ดอกมันจะใหญ่ ดอกเยอะ เนี่ย เป็นไม้พุทธประวัติ เพิ่งจะมากินเกสรมัน ต้นนี้ผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ยี่สิบห้านิ้ว ครับ พอดีนกไม่ร้อง ผมก็เลยพูด เอาบรรยากาศนิดหนึ่ง นะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง มาเข้ามาเนี่ยยุงเยอะมาก ผมต้องใส่วิกเหมือนเดิม นะครับ ดอกมันจะห้อย ดูเงี้ยบางคนเขาบอกทำไมไม่ ลงคลิปยาวๆนิดนึง